มาแล้วครับ วันนี้ลุงจ้อนลุงม่อนไปสุพรรณบุรีครับ จริงๆเพราะว่าลุงอะว่างมาก วันนี้เปิดโปรเจกต์ใหม่ ร้านกาแฟสุพรรณบุรี นะลุงอะเชื่อว่ามันต้องมีทีเด็ดอะมันต้องมีทีเด็ด <laughs> มันต้องมีร้านกาแฟอร่อยๆอยู่นอกกรุงเทพมั่งดิลุงม่อนรับหน้าที่ ขับรถ ส่วนลุงจ้อนก็ รับหน้าที่นั่งคุยเป็นเพื่อนครับ วันนี้ว่าจะ หาร้านกาแฟสักร้านหนึ่งแล้วก็หาข้าวเที่ยงที่สุพรรณดู เพื่อนลุงอยู่สุพรรณ น่าจะมีที่เด็ดที่ว่าเราจะไปกาแฟสุพรรณทำไมลุงม่อนทำงี้ครับ
เนี่ยครับกาแฟสุพรรณ
นี่มันกาแฟในปั๊มเซเว่น ทำไมลุงม่อนเลือกอันนี้ครับ
อันนี้
กินประจำหรือว่าไง
กินประจำอยู่แล้วเป็นกาแฟกระป๋องที่ผมว่าโอเคที่สุดตอนนี้
ระหว่างทางก็แน่นอนครับ แวะปตท.เรียบร้อย
เห็นอะไรมันน่ากินไปหมดที่ขนมครกก็น่ากินกล้วยแขกก็น่ากินหมูปิ้งก็น่ากิน
เออ
โอ้ยหรือเราหิว
นั่นน่ะสิฮะ เรามาสุพรรณแต่เราเจอร้าน กล้วยแขกหาดใหญ่นะครับเมื่อกี้ นี่หมูปิ้งนมสด ลูกชิ้นปลาระเบิดนี่มาตรฐานตอนนี้หากินได้ทั่วประเทศไทยแล้วครับ อยากอร่อยก็แวะมาลูกชิ้นใจแอน อีกนิดเดียวไม่เกิน10 นาทีครับ ถึงที่หมายแน่นอน ถึงแล้วครับที่หมาย ร้านมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนลุงจ้อนเอง
และเงียบสนิท
ถึงแล้ว สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีสวัสดีครับ
นี่คือลุงติ๊กครับลุงติ๊กเจ้าถิ่น
โอ้โห แนะนำมาจากสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีกันเลย
โอ้โห ลุงติ๊กเอาอะไรมาให้เราดูครับเนี่ย นี่มันมอเตอร์ไซค์โบราณชัดๆ
อันนี้เป็นยามาฮ่า YA6 เครื่องยนต์ 125 ซีซีอันนั้นคาวาซากิ B1 เครื่องยนต์ 125 ซีซี ลุงม่อนบอกขอนั่งก่อน
เดี๋ยวนี้หลังๆขี่ได้แต่แบบ รถออโต้
ลุงติ๊กนี่ท่าทางมันจะเก่ามากเลยเนี่ย
เก่าครับเก่าตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะที่หลังจากนั้นมา ผมมีอยู่4 คันนะผมมียามาฮ่าคาวาฮอนด้าแล้วก็ซูซูกิสี่ยี่ห้อเลย
ให้ดูท่าทางลุงม่อนธรรมะทแมงนะครับ
ลุงมั่นธรรมะทำไมมากในการขี่
ลุงม่อนดึงกุญแจออกได้ไหมครับ โอ้โห
กุญแจล็อกเกอร์ก็ใช้ได้ครับ
กุญแจล็อกเกอร์ก็ใช้ได้ รถลูกนี้ต้องอยู่กับเจ้าของนะอยู่ห่างเจ้าของโดนขโมย
feeling เป็นไงบ้างฮะ
กลัวครับไม่ได้ขี่มา20 ปีมอเตอร์ไซค์แบบมีเกียร์ขี่แต่แบบรถกระเทยอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
ดูดีดูดี
เป็นรถ2 5 M นะครับมันไม่ค่อยต่อนะครับ
เสียงเครื่องยนต์2จังหวะมันจะได้อารมณ์แบบนี้แหละ ดังๆ auto lube โอ้โห ลุงจ้อนนี่ไม่ธรรมดานะ
ลุงม่อนเขาไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับลุงม่อนนี่คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถประเภท
คุณพาผมมาที่ไหนครับตอนนี้
ผมไม่ได้พาครับคุณติ๊กพามา
วันนี้มากินร้านอาหารกุ่ยหมง กินกุ้งเผาเป็นร้านดั้งเดิมของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
กุยหมง
ร้านนี้เราจะมี 2ที่มีกุ่ยหมงกับแม่บ๊วยแต่วันนี้พามากินกุ่ยหมงเหมือนกับเฮียเจ้าของ
พูดถึง
ครับ
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
เอาปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับปลาม้าต้มยำน้ำใสลุงจ้อนอยากกินกะหล่ำปีน้ำปลาครับ
ครับโหย การมาสุพรรณนี่มันดีมากๆเลยนะ
กัน
ขับรถแค่แป๊บเดียว ลุงจ้อนว่าขับรถง่ายกว่าจากบ้านลุงจ้อนเข้าสยามอีกอะ ของดีเมืองไทย กุ้งมาแล้วครับลุงติ๊ก
ครับดูสิครับน่ากินมาก
นี่ครับมือลุงม่อนก็ ใหญ่นะครับกุ้งก็ใหญ่เกือบเท่ามือลุงม่อนนะครับ
มีอาการหิวจนมือสั่นหลายคน
ครับหิวครับมันดูน่าทานมาก
วางนี้ก่อนครับ
โอ้ย เฮ้ยตัวใหญ่เต็มจานเลยอ่ะ
เต็มจานเลยครับ
อันนี้คือตัวละ700 บาทนะ
ล้างหัวก่อน
ผมหืม
มันจะ
โอ้ยตายแล้วมันออกมาโอ้โหมันออกมา
มันทะลักนะครับ
อุ้ยอื้อหือ
คุณต้นครับ มันกระเด็นใส่กล้องนะครับ
คือผมก็กินกุ้งมาหลายครั้งนะครับผมไม่เคยเห็นใคร ทำมันกระเด็นได้เท่านี้มาก่อน
ดูครับดูครับดูครับ
นั่นแหละครับผมนี่เจาะเต็ม
มัน
น้ำลายไหล
ตอนนี้
นึกถึงลุงกินเดี่ยว extreme ตอนนั้นเลยเนี่ยมันหนุกดีนะ
เดี๋ยวครับผมก็จะเอาจานมาไว้ก่อนเพื่อที่จะเอากุ้ง มาเก็บไว้สำรองไว้ตรงนี้
อันนั้นทิ้งหรือยังครับหรือว่า
ยังไม่ทิ้งครับยังเก็บไว้ครับ
ยังเก็บไว้นะครับ
นี่ครับดูนี้ครับตรงนี้สำคัญครับ หัวกุ้งนะครับมันมีมันเยอะครับเอามาแตะข้าวไว้ก่อน คลุกคลุกคลุกไป
อืม
คลุกคลุกไปก่อน
ลุงม่อนผมว่าเรามาสุพรรณสักเดือนละครั้งก็ได้นะถ้าเขามีทีเด็ดขนาดนี้
ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับหั่น นี่ครับ ลงไปนะนี่คือเขาแกะไว้ให้แล้วนะง่ายๆก็ไม่มีอะไรก็
โอ้ดีจังเลยร้านนี้แกะไว้ให้แล้ว หุยลุงติ๊ก ไอช็อตล่านี่น่าเป็น slow motion มากเดี๋ยวถ่ายไปก่อน เยี่ยม
คอเลสเตอรอลนะ
คอเลสเตอรอลทั้งนั้น
ไขมันดีครับไขมันดี ดีต่อลิ้น
นะลงหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ นี่ก็จะเริ่ม คลุก ก่อนคลุกกับข้าว ตอนนี้เป็นของเหลวที่ออกจากตัวกุ้งล้วนๆนะครับยังไม่มี น้ำช่วยนะครับ
น้ำจิ้มต่าง
เดี๋ยวจะ เอา ของเหลวมาเพิ่มนะครับก็คือ จะเอามาจากนี่ครับ
ๆมันคือน้ำราด
มาครับ
เดี๋ยวขออีกทีครับ จะหันฝั่งนี้นะครับ
โอ้โหเด็ด เด็ด
บีบ
ตอนนี้ลุงจ้อน
จิ้มบีบนี่
ใจแข็งมากเลยลุงจ้อนยังไม่ได้กิน
รักเลยนะ
อร่อย
ให้ดูหน้าลุงม่อน
อร่อยอร่อยอร่อย
ได้เวลาที่ลุงจ้อนจะต้องตะลุยกับลุงกุ้งและลุงกุ้ง ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับอร่อยอร่อยมาก
คุณล้วน
อร่อยมาก คุ้มนะ เดินทางมาคุ้ม อันนี้ครับที่เรา reserve ไว้เมื่อกี้เนี้ย
ครับ
ผมก็จะเอาข้าวครับ ข้าวนะ
ใส่ไปในนั้น
โปะไปในนี้
เหรอ
นี่ครับ ข้าวอัดเข้าไปครับ
โอ้โหลุงม่อนอันนี้สร้างสรรค์
อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปครับ ให้มันซึมซับพวก มันกุ้งอะไรที่มัน หลงเหลืออยู่ในนี้ เนี่ยน้ำจิ้ม
ลุงม่อนเก็บหมด
แล้วเราก็เก็บ เมื่อกี้เราเก็บหางไว้ เนี่ย โอ้โห โอเคไหมเนี่ย
ดูดีมากๆอ่ะ
เดี๋ยวข้าวนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ ข้าวนี้เก็บไว้กินอย่างอื่น <laughs>
เป็นไงบ้าง
อร่อยที่สุด
มาอีกนะสุพรรณ
มาลุงเอกคราวนี้ไม่ยอมมา ฝากเราซื้อเราไม่ซื้อด้วย เพราะเราจะต้องมาด้วยกัน
ลุงล้ง
อร่อย
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปแล้วมื้อเที่ยงที่สุพรรณ เป็นไงบ้างชอบเมนูไหนครับ
ต้องให้กุ้งแหละ
ก็ต้องให้กุ้งนะครับ
เนอะกุ้งอร่อยสุด
ไม่ผิดหวังนะครับที่มาที่สุพรรณบุรีคราวนี้
แพงจริง ยอมรับว่าแพงจริง แต่อร่อยจริง คือ ยังไงแหละ ก็คุ้มอ่ะ
สมราคา
ถ้าคนไหนว่างๆมาได้สุพรรณบุรีขับรถมาจากกรุงเทพแค่แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะขับสบายๆ อันนี้เราเดินมาฝั่งตรงข้ามฮะ
เป็นอีกร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งนะครับ
เอาไปแล้ว
ลุงติ๊กแม่บ๊วยนี่เป็นร้านหลักเหรอ
แม่บ๊วยในสุพรรณคือแม่บ๊วยในสุพรรณเนี่ยเป็นร้านหลักที่คนส่วนใหญ่มาถึงก็จะนึกถึง แม่บ๊วยบางปลาม้าที่ขายกุ้งทอดเกลือหรือกุ้งเผาเนี่ยแหละครับแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
คนพื้นที่เองก็จะกินทั้งสองที่ทั้งนี้นะที่กุ่ยหมงที่เราไปกินมาด้วย
อืม
และที่นี้ก็มีขนมสาลี่นะอร่อย อยู่ข้างในสาลี่กับคองแคงที่นี่เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อ
อ้าว ไปดู ไปดูดีกว่าผมต้องสอยสาลี่ซะหน่อยละ น้องครับ ไอ้สาลี่ทิพย์นี่มันคืออะไรครับน้อง
เป็นมะพร้าวอบข้างหน้า
อ๋อ งั้นเอาสาลี่ทิพย์หนึ่งแล้วก็เอาธรรมดาหนึ่งครับผม
ได้ค่ะ80 บาทค่ะ
80 บาทนะครับ ไอติมขายยังไงครับ
อันนี้30อันนี้50
30กับ50
โอ้ย50นี่เยอะมากเลยนะเฮียเอาว่า50ป่ะ
ไอติมกะทิเนาะ
เอาอะไรใส่อะไรบ้างเนี่ย
ผมก็ข้าวเหนียวอย่างเดียวถ้วยหนึ่งครับ30 บาทครับผม
ร้านนี้ขึ้นชื่อเลยนะครับ
อะไรอร่อย
แต่ว่า ถ้าคนไม่นานก็จะแค่ ให้กินแข็งๆครับก็จะ
ขอบคุณครับ
แยกออกมาเพราะว่าบางคนไม่ทานไข่แล้ว ขาว ขอบคุณค่ะ
ดูฮะ
รับประกันความอร่อยครับ
โดยคนสุพรรณ
คนสุพรรณบอกรับประกันความอร่อย
โดนไหม
โดนครับ คุณต้นละลายแล้วครับต้องรีบกินแล้วครับ
ครับผม
โดนแน่เลยเพราะเมื่อกี้เตะปากก็โดนเรียนเตะปาก
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ จานม่อนครับเรากำลังจะไปไหนครับตอนนี้
เมื่อกี้ถามคนท้องถิ่นครับว่า มีร้านกาแฟคาเฟ่อันไหนอร่อยเขาบอกว่าชื่อร้านพบริมน้ำ
อ๋อพบ
พอสำเภาพอพานพบ
พอสำเภาพอพานนะครับพบริมน้ำ ถึงแล้วครับโหบริเวณที่จอดรถของร้านพบคาเฟ่นี่ รถจอดกันเพียบ ถามเจ้าถิ่นหน่อยเคยมาไหมครับที่นี่
ไม่เคยเลยครับผม ครั้งแรกเหมือนกันครับ
โอ้ดูบรรยากาศดีฮะพบคาเฟ่เดอะ
ถ้าช่วงเย็นๆนี่น่าจะแบบ
นะ
ร่มรื่นนะ
สวยงามใช้ได้นะอย่าเรียกว่ารีสอร์ทนะครับถ้าเรียกว่ารีสอร์ทผมจะนึกถึงอย่างอื่นนะครับ
อ๋อ
โอ้บรรยากาศร่มรื่นฮะ
ลุงติ๊กนะฮะบอกว่าจะพามาคาเฟ่ผมว่าคาดว่าจะเป็นคาเฟ่ลับของคน สุพรรณนะซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ยังเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเป็นที่รู้จัก
พบ The Riverside แต่เข้าใจว่าก็คงไม่ลับเท่าไหร่
กาแฟนมมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ มะพร้าว float ครับมะพร้าว float ข้างล่างเป็นน้ำมะพร้าวข้างบนเป็นไอศครีมครับ
ไอศครีมมะพร้าว
โกโก้เข้ม
โกโก้เข้มข้น
ไม่ต้องใส่นม
ทีมลุงนี่ไม่ค่อยดื่มกาแฟนะครับ อาจารย์ม่อนหนีไปทำงาน ปล่อยแก๊งเด็กกินน้ำหวาน เป็นไงครับ ลุงม่อนวันนี้สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีกุ้งอร่อยครับ เรานั่งชิวๆมาเท่าไหร่ครับชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆเลยฮะ
หนึ่ง ผมมาถึงบ่าย 2นะครับ
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมนั่งประชุมอย่างเดียวเลยครับ
หมดเวลาแล้วสำหรับทริปวันนี้
หมดเวลาซะแล้ว โอ้ สงสารลุงม่อนจริงเลยครับไม่ได้ชื่นชมวิวแม่น้ำเลยวันนี้
เป็นจุดหักมุมของคาเฟ่ลับของเราไม่รู้ลับว่าสรุปไม่ลับเนอะ
ไม่รับคนมาเพียบเลย
ถือว่าไม่ลับ ฮะ ก็ดีครับเดี๋ยวหลังมาใหม่ไหนขอดูวิวหน่อยดิ <laughs> จะกลับแล้วยังไม่เห็นน้ำสักหยด อ๋อโอ้
วิวดี
โอเค
พบคาเฟ่ริเวอร์ไซด์
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้บรรยากาศดีนี่ถ้านั่งถ้ามีแบบตรงที่หย่อนขาได้นี่ยิ่งดีนะ
นะ
ไม่มีนะที่หย่อนขา
มาตอนบ่ายๆนี่เด็ดเลย
ก็ประชุมก็เงียบสงบ คุยได้ อากาศเย็นสบาย
กาแฟนมมะพร้าวอ่อน ราคา 90 บาทแต่เข้าโครงการคนละครึ่งจ่าย
จริงๆแล้ว
45 บาท
โอ้โห
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในทริปนี้ฮะเพราะจ่ายแค่ครึ่งเดียวกาแฟดีครับ มัน feeling เหมือนกับกินน้ำมะพร้าวอ่ะแต่ว่าพอปลายรสปุ๊บมันจะเป็นกลิ่นกาแฟหอมๆอ่อนๆดี สำหรับภารกิจคาเฟ่ลับ สุพรรณบุรีวันนี้ก็ ถ้าเต็ม 10 ก็ เอาไป 9.5 เลยแล้วกัน
โอ้โหให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่ากุ้งมันอร่อยมาก <laughs> กาแฟโอเค เฮ้ยแต่ว่าร้านพบเนี่ย ผมว่าดีเลยนะ บรรยากาศดีต้นไม้เพียบเลยถ้าคนชอบต้นไม้อะเพลินนั่งริมน้ำแล้วก็เขาเป็นบ้านทรงไทย ดีมากๆเลยผมจะต้องหาโอกาสพาแก๊งลุงลุงไม้ครบ โอกาสหน้านะครับลุงเอกลุงอั๋นลุงม่อนลุงจ้อนจะมาตะลุยสุพรรณบุรีกันใหม่เดี๋ยวมีลุงติ๊กครับ นี่ลุงติ๊กจะต้องมาเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งแน่นอน
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปอีกคาเฟ่หนึ่ง
ได้ครับ
คาเฟ่ใหม่คาเฟ่ใหม่
เราลองไปบ้านเราไหม
ฮะ
เขาน่าอร่อยบ้านเราไหมล่ะ
บ้านใคร
บ้านควาย <laughs> โอเคเจอกันทริปหน้าผมสวัสดีครับ